สมมติสถานการณ์นะครับว่ากิจการจ่ายค่าจ้างนะครับฝั่งบริษัทกเป็นผู้จ่าย บริษัทขอเป็นคนรับนะครับซึ่งค่าจ้างตรงนี้เนี่ย จ่ายเงินสำหรับค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาทนะครับทีนี้เรามาดูว่ากรณีจ่ายค่าจ้างแบบนี้หักหน้าที่จ่ายอย่างไรแล้วก็บันทึกบัญชีอย่างไรเริ่มที่ฝั่งผู้จ่ายครับ
ค่ะก็ฝั่งผู้จ่ายนะคะเดบิตค่าใช้จ่ายหนึ่งหมื่น เครดิต เงินฝากธนาคาร เก้าพันเจ็ดร้อย ภาษีเงินได้หักค้างจ่ายสามร้อยค่ะ
ค่ะฝั่งผู้ถูกหักนะคะ จะเดบิตด้วยเงินสด เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ภาษีหัก ณ ที่จ่าย สามร้อย และเครดิตออกด้วยรายได้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ตัวอย่างนี้นะครับทำให้เราเห็นว่าเรื่องของภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะครับฝั่งผู้จ่ายจะถือเป็นหนี้สินนะครับฝั่งผู้ถูกหักจะถือเป็น สินทรัพย์นะครับ